ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาพระกิตทวี วชิรญาโณ นิสิตปริญญาตรีชั้นปีที่ 1 หลักสูตรพุทธศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษนครปฐม วันนี้อาตมาจะมาขอบรรยายธรรมในหัวข้อว่า สุขแท้อยู่ที่ใจไม่ยึดติด ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาทุกๆ ท่าน วันนี้อาตมาขอนำหลักธรรมหนึ่ง ที่ทุกคนรู้จักดี แต่หลายคนยังเข้าไม่ถึง นั่นคือคำว่า สุขแท้อยู่ที่ใจไม่ยึดติด ในทางพระพุทธศาสนานั้น เราทั้งหลายอาจเคยได้ยินคำนี้มาบ่อยว่า ปล่อยวางแล้วจะสุข หรือสุขแท้ต้องอยู่ที่ใจ แต่เพราะอะไร ทำไมความสุขแท้จึงอยู่ที่ใจไม่ยึดติด คำตอบนั้นง่ายมาก เพราะโลกนี้ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดไป ทั้งคน ทั้งของ ทั้งชื่อเสียง เงินทอง หรือแม้แต่ร่างกายของเราเองก็ยังต้องเสื่อมสลาย สิ่งใดที่เรายึดไว้ สิ่งนั้นย่อมนำทุกข์มาให้เสมอ เช่น ยึดคนรัก คนรักจากไปก็เป็นทุกข์ ยึดทรัพย์สิน ทรัพย์หายก็เป็นทุกข์ ยึดร่างกาย แก่เจ็บตายก็เป็นทุกข์ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า อุปาทานังทุกขัง ความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวการก่อทุกข์ เมื่อเราเข้าใจธรรมดาของโลกแล้ว ก็ต้องฝึกใจให้ปล่อยวาง ไม่ใช่ให้ทิ้ง ไม่ใช่ไม่รัก ไม่ใช่ไม่ทำหน้าที่ แต่ทำใจรู้ว่าทุกสิ่งชั่วคราว สุขชั่วคราว ทุกข์ชั่วคราว ได้ชั่วคราว เสียชั่วคราว ยอมรับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ให้ได้ ใจก็จะวางเฉย และเกิดสุขแท้ขึ้นมา สุขแท้ไม่ได้อยู่ที่เงินทอง ไม่ได้อยู่ที่ชื่อเสียง หรือแม้แต่การมีคนรักมากมาย สุขแท้อยู่ที่ใจรู้เท่าทันความจริงของชีวิต และวางใจถูกต้อง ไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่ได้มา ไม่เสียใจเมื่อสิ่งนั้นจากไป ใจคนเปรียบเหมือนน้ำ ถ้าเราปล่อยให้สิ่งขุ่นมัวตกลงมา น้ำจะขุ่น แต่หากเราวางเฉย สักพักสิ่งขุ่นมัวมันก็ตกตะกอน น้ำจะกลับมาใส ใจที่ไม่ยึดติดก็เหมือนน้ำใส ใจที่ยึดถือก็เหมือนน้ำขุ่น เพราะฉะนั้นใครอยากได้ความสุขแท้ในชีวิต ให้ฝึกใจไม่ยึดไม่ถือ รักได้แต่อย่ายึด มีได้แต่อย่าประมาท ทำดีที่สุดในหน้าที่ แต่ต้องรู้จักปล่อยวาง สุขแท้จึงอยู่ที่ใจของเราเอง ไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่สิ่งอื่น เมื่อใจไม่ยึดติด ใจจะเบา เมื่อใจเบา ใจจะสุข สาธุ เจริญพรญาติโยมทุกท่าน